สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาสมัครใช้งาน AI อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Kling AI นะครับ Kling AI ตัวนี้นะครับเป็น AI สัญชาติจีนนะครับ ของคนจีนในเอเชียของเรานะครับ เอาไว้สร้างข้อความเป็นรูปภาพเป็นวิดีโอหรือสร้างหรือ generate รูปภาพเป็นวิดีโอนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับแบบแรกนะครับ เราเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ Kling AI นะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ Enter เข้าไปครับ เราเลื่อนไปหาเอาตัวนี้นะครับ klingai.com นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็มาที่หน้าแรกของ Kling AI นะครับ แล้วมาตรงนี้นะครับ Sign in for free credit นะครับ คลิกนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ Sign up for free ตัวนี้ครับ เราก็ใส่อีเมลของเราลงไปนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ นั้นเราก็ใส่ password ของเราลงไปครับ Confirm password จากนั้นก็กด next ครับ จากนั้นก็จะขึ้นกรอบตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นรูปจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับ ให้เราลากนะครับ ลากจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับ คลิกข้างล่างนะครับ แถบข้างล่างเนี่ยนะครับ ลากเอาจิ๊กซอว์มาลงนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาครับ นี่นะครับ Welcome to ยินดีต้อนรับสู่ Kling AI นะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิด Gmail ของเราขึ้นมานะครับ เปิด Gmail ของเราขึ้นมา เราจะส่ง Password นะครับ เป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ นี่ครับ เปิด Gmail ของเราขึ้นมา แล้วเราก็เข้าไปนะครับ เราก็ Copy ตัวเลขนี้เลยนะครับ คัดลอกครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ เป็นโค้ดนะครับ แล้วก็ sign in ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นสมาชิกเรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยครับ เราจะเข้าใช้งานทีนี้ครับ เราใช้งาน เราก็คลิกนะครับ AI Video นี่ครับ ก็จะมี Text to Video แล้วก็ Image to Video Text to Video ก็คือพิมพ์ prompt ลงไปตรงนี้นะครับคำสั่ง prompt ลงไป ก็จะสร้างวิดีโอให้เรานะครับ วันนี้ผมจะทดลองเอาเป็น image to video ก่อนนะครับอันดับแรกครับ คลิก image to video แล้วก็มาคลิกอัปโหลดนะครับ รูปภาพของเราตรงนี้ครับ เราจะเอารูปภาพไหนมาสร้างเป็นวิดีโอนะครับสมมติว่าไปหารูปภาพ ลองเอา ภาพนี้ครับ ลองดูครับ นี่นะครับ รูปภาพ ของเราเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เราจะ เพิ่ม พร้อมลงไป ตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมติ เพิ่มพร้อมลงไป นะครับ Talk ส่วนค่าอื่น ไม่ต้องก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็คลิก generate ครับ Kling AI ก็จะ generate ให้เรานะครับ รอให้ถึง 100% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ผลงานจะเป็นอย่างไรครับ Kling AI
รอสักครู่ครับ
ได้แล้วครับ เราลองเล่นดูครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ Kling AI ครับ โอเคครับ เรียบร้อย เราก็ ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ คลิกดาวน์โหลด เรียบร้อยแล้วครับ ครับนี่คือ วิธีการลงทะเบียนเข้าใช้งาน AI สร้างภาพ เป็นวิดีโอนะครับ AI ที่มีชื่อว่า Kling AI นะครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ